โอ้เดี๋ยว โอ้ยานแห้งยานแห้งเอากลับก่อนเอากลับก่อน <laughs> ถอยให้ม้าโอ้ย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  อันนี้ไร ทำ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 วันนี้เรามีม้ามาเยี่ยมนะครับชื่อว่าอะไรนะม้า บักยอด เรามาดูว่าช้างของเราแต่ละเชือก มีเชือกไหนที่ กลัวม้าบ้าง นะฮะ มีเชือกไหนที่กลัวม้าบ้างนะครับ เชือกแรกเลยเราจะไป หาพี่บัวนะฮะมาดูว่า พี่บัวจูงไหมครับผมจูงไป แต่ม้านี่ย่านสร้างบ่
บ่
ย่านบ่
บ่ย่าน
แต่สร้างนี่ย่านมา
แต่ย่านแต่สร้างอะย่านมา
เออสร้างอะย่านมา
<laughs> แต่มาอันนี้มันอยู่กับช้างนะมันอยู่สวนอยู่หยังอยู่น่ะ
เออ อ๋ออุ้ย ม้ามีห้าขา เอาจูงมาหาพี่บัวก่อนนะครับ ดูสิ พี่บัวจะกลัวม้าหรือไม่ FC ครับมาดูนะครับ บักลาเฮ้ายานมาบ่ เฮ้ย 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 เฮ้ยกลัวว่ะ เฮาละเฮา เฮามันเป็นยังดอก มันมีพิษมีภัยดอกมาแล้วลูกมาแล้วน่ะ เออ มาแล้วน่ะ พี่บัวนี่วัวกับควายไม่กลัวแล้ว เฮ้ย โอ้ยถอยจากเลยพี่น้อง ย่างเขามาอีกจักหน่อยมึงเป็นยังไง
ก็มาเรื่อยอยู่
เออ
โอ้
โอ้ยถอยจากเลยไม่กินหญ้าเลยพี่น้องอุ้ย เฮ้ย อันนี้น่าจะ
คือบัวโตเร็วเนาะไม่ลอยมาจากใจเร็วเนาะ
เฮ้ยกลัวไหม กลัว อย่าเลยถอย ถอยให้ม้า ไอ้ยะ ถอยม้า กลัวม้าครับพี่น้อง อ่ะดูแล้วว่าพี่บัวกลัวม้าอ่ะไปครับต่อไปไปหาชื่นใจ
อยู่ไหน
โอ้ขาอ่อนขาอ่อนโอ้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 ขาอ่อนขาอ่อน อย่าแห้งนี่ฮะนี่ในคอกในคอก
ไปทางคุณ
แมน ไปทั้งผลเลยกันเลย อันนี้เขาใส่เล็กมั้นี่ อ๋อ เนี่ยพี่บัว เสียงพี่บัว กลิ่นมันแรงไหม
กินพอๆกับช้างเหมือนกัน
อ๋อกลิ่นไม่กลิ่นนี่นะ
โอ้
ม้าก็มีกลิ่น
โอ้
เขาก็มีกลิ่นสาบของเขา เฮ้ย ชื่นใจกลัวไหม โอ้ยกลัวพี่บัวกลัวเหมือนกัน โอ้ถอยตูดไปเลย แต่ช้างที่แถบปากีสถานอินเดียเนี่ยนะเขา เลี้ยงใส่อูฐเลยนะ เอาช้างจูงอูฐ โอ้กลัวอยู่กลัวอยู่
เอาช้างจูงใส่อูฐ อันนั้นอูฐ
อ่ะไปดูแม่ไพบูลย์ต่อครับผม แม่ไพบูลย์กับแม่ลำพูน มาดูครับเจ๊ไพของเราเคยอยู่สวนที่มีม้าเจ๊ลำก็เคยอยู่สวนที่มีม้ามาดูแม่ไพครับว่าจะกลัวม้าหรือเปล่า กลัวไหม อันนี้กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวดอก
ฮะ
อาการนี้ไม่ใช่ไม่กลัว
ยางมาไก่มั้งครับ ยางมาไก่มึง
อันนี้ไม่กลัวถ้าอาการแบบนี้
อันนี้ไร
จะไล่หมาเลยที
ไพบูลย์ โอ้นี่อันนี้พร้อมบวก อันนี้พร้อมบวก
อาการแบบนี้ไม่ใช่ถ้ากระตกแขนตกขาแล้วเข่าตรงนี่ไม่
เอ้ย อันนี้พร้อมบวกเลยฮะดูฮะท่านผู้ชม
ตัวอย่างเนาะ
ดู
เคย
พร้อมบวกม้าเลย
แต่ว่าเป็นหันยกหางแล้วก็ถอยหลังใส่นี่แม่นเลยเนี่ย
ไอ้ยะ แต่ว่างัวควายมันเป็นยังเด้ซุ่มนี่
หัวคุยมัน
เดี๋ยว กิน
เคยเห็นก็ไม่รู้
เอาอันนี้ชิวมากฮะ เชือกนี้ชิว เชือกนี้ชิวมากเลยไม่มีปัญหาอะไรเชือกนี้
แล้วก็กินหญ้าได้
อ๋อเรามาดูใกล้ๆมาดู ใกล้ลำพูน โอ้เอิญขึ้นมาเลย เฮ้ย อันนี้กลัวไหมเนี่ย
ไม่ไหลมาก
โอ้ อันนี้กลัวไหม
ถ้ากระตกแขนตกขาใส่เนี่ย
อันนี้มีนิดนึง อันนี้กลัว อันนี้ถอยตูดให้เลยฮะ อันนี้ถอยตูดให้เลยนะดูครับ ดูพี่บัวยังมองอยู่เลยพี่บัวยังไม่หายกลัวเลย กลัวไหมเจ๊อ่ะมาดูน้องนาโนทีนี้
นาโน กลัวหน่อย ไม่เคยเจอ
<laughs> นาโนนี่เจ๊โอ้ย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 หมุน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 
ออกอาการเลยนาโน
โอ้ยโอ้ยนาโนหมุนเลย เฮ้ยอุ้ยดู โอ้โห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  กินลมมากินมานะลมมากินมา นาโนนี่ออกอาการเลยครับพี่น้อง นี่ มีแม่ไพบูลย์ครับเชือกเดียวที่ไม่กลัวนะครับ มีแม่ไพบูลย์อยู่เชือกเดียวที่ไม่กลัวนะที่เหลือเนี่ยกลัวหมดเลย อ่ะต่อมา เชือกสุดท้ายของเรา
ลัดไปนี่เลย
พี่แซม
พี่แซมลัดไปนี่เลย
รัดมานี่เลย บักเต๋า บักเป็นยังดอกตัวนี้เต๋า
แต่นั่นเคยเห็นไปจำหมาสองตัวนั้นไปใส่
อ๋อ ลุดซะนอล่ะ เดี๋ยวเบรกก่อน <laughs> ลุดซะนอ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ดูเชิงก่อน กลัวไหม เฮ้ยนิ่งนะ
เคยมาอยู่
ฮะ
เอาหญ้ามาส่งเลย
อีหยัง
พี่เสือพี่สิงห์พาขนหญ้ามาส่งอยู่ เอามาส่ง
โอ้เดี๋ยว เราหยาดแห้งเอากลับก่อน <laughs> ตื่นมา โอ้ยบักยอด มีแต่โคตรหยาดเลยวะ ซื้อมาเลี้ยงสร้างวะขี่ม้าเลี้ยงสร้างไหม ขี่ม้าเลี้ยงช้างนี่ โอ้น่าจะ perfect น่าดูนะ โอ้ย ไปยอดไป โอ้พี่แซมกลัวเลยพี่แซมกลัวตั้งแต่ควายแล้วพ่อควายมาขวิดพี่แซมนะ ควายมาขวิดพี่แซมนะฮะ โอ้ยบักยอด หลอน มีแต่คนหลอนเลยฮะนี่ หลอนแห้ง เอากินเลยยอดกินเลย ยอดเป็นม้าเพศผู้นะครับ นิสัยดี
จับได้แต่พี่เสือพี่สิงห์จับได้
จับได้นิสัยดี แต่ว่าช้างนี่กลัวทุกเชือกครับยกเว้นแม่ไพบูลย์ แม่ไพบูลย์นี่ไม่กลัวนะครับผม มีแม่ไพบูลย์เชือกเดียวที่ไม่กลัวบักยอดนะ พร้อมบวกตลอดครับสุดยอดเลยแม่ไพบูลย์ของเรา มีหอดตะขอ โอเคขอบคุณ
อยากกับแค่เดี๋ยวยศ
บักยอดนะครับบักยอดที่ บอกตัวนี้ก็ได้กินแล้วนี่ นี่เอาไปนี่
แต่หญ้าที่ดีคือหญ้าพวกหญ้ากับแค่หญ้าใบเล็กๆ
เอา อ๋ อเขาจะเอาอยากเฮ้ยบักยอดนี่ยอด อ๋อโอเค ดีซะเนาะบักยอดนี่ เจอกันมายอด